นะ สวัสดีครับ น้ำท่วมแล้วนะเพื่อนนะ อะไรอยู่ในมือหนูลูก
น้ำมันลึกอ่ะ
ไม่อะไรนะ อะไรในมือหนูอะ
ปลากัด นี่แหละดิปลากัด เนี่ยปลา
นั่นมันไส้เดือนไม่ใช่เหรอ
เนี่ยปลา นี่ปลากัด
ไอ้หนูไส้เดือนใส่ไปทำไมอะ
ใช่เดือนไม่ เอาใส่ไป
เอาเก็บไปพ่อดิ
ฮะ
ใส่ขวดดิ
ไม่เอาใส่ในนี้
อืมประกาศ ท่วมเรียบร้อยแล้วครับ ถึงหน้าแข้งพอดี สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูไฟนะครับในวันที่น้ำท่วมนะ นี่ถนนแล้วครับเนี่ย น้ำก็นักนะครับพอดีครับ เหลือตุ่มมานิดนึง นี่ถนนทางเข้าอนามัยนะครับนะ ตอนนี้ผมดัก ใส่ไว้สามลูกครับเดี๋ยวไปดูว่ามีจะมีสักตัวหรือเปล่านะ โอ้ นี่ครับลงมาบรรยากาศ <laughs> ถึงเกือบถึงน่อง <coughs> ไม่น่าจะมี หรือเปล่า เงียบกริบเลยดูดิ ไม่มีครับ ดักไว้มันเก้า บรรยากาศนะครับ ไปต่อครับ ช่วงนี้ช่วง เป็นช่วงมรสุมของภาคใต้แล้วครับนะ จังหวัดที่ผมอยู่ก็นครศรีธรรมราชนะครับเพื่อน ทางภาคอีสาน หรือทางกรุงเทพนะน่าจะหนาวแล้วครับวันนี้ ทางนี้ก็ฝนตกครับต่อเนื่องกันแล้วเจ็ดแปดวันแล้วครับเนี่ย ตกจนน้ำท่วมแล้ว นะครับเดี๋ยวไปดูหน้าไฟกันดีกว่าอีกสองลูกนะ โอ้ย น้ำมาเยอะเกินเพื่อนใส่ลอยครับ อืมเดี๋ยวลูกนี้ก่อน ลอย อุ้ย น้ำถึงเอวนะเพื่อนนะน้ำมันขึ้นเร็วเกินครับ พอตอนใส่ไปน้ำยังแค่หน้าแข้งอยู่เลยครับ อุ้ยได้ครับเพื่อนเอ้ยปลาอะไรวะนะปลาช่อน ปลาช่อนหนึ่งตัว โอ้ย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  ปลาหมอตัวปลาช่อนตัว กูถือไปยังไงวะนะ ไม่ได้เอาอะไรมาด้วย เฮ้ยอะ <laughs> อืมช่อนตัว ปลาหมอตัวนะครับติดแงกอยู่เนี่ย เดี๋ยวไปดูลูกนี้ก่อน น่าจะลอย หาอ๋อโอเค ลอยไปดีกว่ามั้งตายแล้วเปล่าไม่รู้นะ ลูกนี้ ไม่มีอะไร เลย ได้ปลาช่อนหนึ่งตัวปลาหมอหนึ่งตัว ปัญหาคือ เราจะเอาไปยังไงอะ เดี๋ยวระหว่างรอถุงจากลูกสาวนะครับนะลูกสาววิ่งมาถุงให้อยู่นะ เรามาดูเศษอวนดีกว่าเพื่อน ผมดักอวนเล็กๆไว้มีเศษนะครับอันนึงนะ มันขาดนะครับ <laughs> ก็เลยมาดักไว้เผื่อติดปลาตาบอดบ้างนะ แต่ปีนี้รู้สึกว่าปลามันจะน้อยนะเพื่อนนะมันแรงเกินนะครับ โอ้ติดจริงๆครับติดแต่หญ้าครับ ส่วนอวนใหญ่กันนึงก็ ตะข่ายใหญ่อันนึงอยู่นอกน้ำครับ ก็ได้อยู่นะวันละสิบตัว ยี่สิบตัวบางทีก็ได้ปลาปลาดุกตัวใหญ่ก็มี หมาเนี่ยจริงหมาเลยหมาแต่นั่นครับ หมาแต่หญ้าขยะเต็มไปหมดเลย อืม บรรยากาศนะครับข้างทางก็ เป็นสวนมะพร้าวครับสวนป่าปาล์มนะเพิ่งปลูก ลงสีเก่าครับสมัยโบราณ แล้วฝั่งเลยฝั่งนั้นไปก็เป็นคลองครับคลองใหญ่ โอเคครับพี่ๆนะนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ผมเลยนะ ขอบคุณมากครับ